ถ้าคุณต้องการคนหาปลา กระผมริวมะขอรับบทบาทเอง
เดี๋ยวนะริวมาการ์ตูนเรื่องอะไร
<laughs> ตัวละครเกม
เอาเหรอ
เอาวี
โอเค
สบายดีเนาะเห็นว่าริวมะใส่นี่เด้
อ๋อ
มื้อนี้พวกเขาสิมาตกปลาแล้วทุกคนเพื่อสิไปเฮ็ดอาหารมาเอาปลาอารมณ์ดีไอ้วันไปกินเนาะ ตัวเอาอันน่ะพวก
นี่
อย่างเกาะแหนแดงมาวานประมาณ 5-6 มื้อละโอ้บ่เอาหยังมาใส่ปลาสิเอาใส่ป่ะนี่
เอ้ยได้ก่อนค่อยใส่เดี๋ยวเขาลำ
โอ้ 100% นะไอ้วัน
เดี๋ยวเขาคลำเด้
บ่จังได๋ก็ 100% น่ะ นอกจากว่า เซียนตกปลาเยอะละ
แล้วเซียนตกปลานี่ วันนี้เราจะ
เอามาวันนี้ก็ได้ห่มบ่ห่มก็ยังใส่อยู่
ล่อไส้เดือน เฮ้ยเราจะล่อปลาด้วยไส้เดือนเนาะ
แม่นแล้ว
นี่ไส้เดือนอินทรีย์เพราะว่าเราขุดมาจากแปลงผักเรา
ใส่อินทรีย์เอาเด้ อินทรีย์ทุกอย่าง
อินทรีย์ทุกอย่าง
ยกเว้นปลาบุญปลาก็อินทรีย์กัน
เพราะว่าปลาไม่มีอะไรจะกิน
บ่มีหยังกินอินทรีย์โพด
โอเค นี่ อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้ปลาวิ่งเลยตัว เออเออเออ เก้าอี้ไหมคะคุณประกัน เอาเก้าอี้ไหมคะ
เฮ้ยพ่อเก้าอี้ก่อนนั้น ไปวันย่านแต่บ่ได้กินเสียวแห่คนแห่ก็มีย่านน่ะ แต่ว่า 100% น่ะ เอาคือมีจีรีปะ มีจีรีเลย
คุณต้องเวี้ยงเคลี้ยงไปไกลๆไหมประกัน
ว้าไปก็ได้
เหรอ
ใกล้ๆนี่ล่ะ ปลานี่บ่ได้อยู่ลึก
ถ้าเราไม่ได้ปลานี่เราจะไม่มีข้าวเที่ยงกินเลยนะเนี่ย ความหวังข้าวเที่ยงอยู่ที่คุณนะ
100% เลยวัน
ฮะ
100% นะ
เห็นไหมดูปลาเอ้ยมีแต่หัวมันก็เล่นอุ้ยปลาแรดเมื่อกี้ปลาแรด
กินปลาเล็กผมกิน
เดี๋ยว นาน โตยมันมีแต่ตัวเล็กเด้
เกาะข้าง บ่เอาปลา
ปลาตะเพียนเหรอ เออตะเพียนไม่เอาอุ้ยเอาผ้าไหม
ไม่เป็นไร ผมไม่หมักปลานี่
ปลาตะเพียนน้อย
ตกลงดีกว่า
ทางหลุมทางไหน ปลานิลเหรอ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ปลาอะไร
โอ้โหปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรโอ้โห
ไหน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 
มันเริ่มใหญ่อีหลีวัน
นี่ขนาดได้กินแหนแดงแค่2-3 วันนะ
ใหญ่อีหลีเนาะ ส่วนหลายมันมีแต่หัวนี่มันก็เริ่มใหญ่แล้วเริ่ม พอกินอยู่ ใช่พอดีสำนึก
เดี๋ยวเราไปค่อยไปเลือกเนาะ
แม่น ก็จึงไปเลือกกินเขามีสิทธิ์เลือก
โอเค เรามีสิทธิ์เลือก
เดี๋ยวคือปลาตัวนี้นี่ปลามีแต่หัวนี่ปลาอารมณ์ดีอยู่ข้างหน้านี่ จักปีแล้วนี่ปลานี่
โอ้ก็ตั้งแต่เอ้ยขุดหนองอ่ะแหละก็ปล่อยไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ขยายพันธุ์เองไง
นี่จ้ะไอ้วันปล่อยหลายบ่
อืม ก็หลาย หลายร้อยตัวอยู่มั้งหรือเป็นพันก็ไม่รู้
เป็นตาอีตนมันเนาะ บ่น่าเอาชีวิตมาเสี่ยงกับแรงบ่มีอาหารเลย
ไม่ ไม่ใช่อีตัวมันที่เราเอามากินใช่ไหม
บอนมันแบบอยู่บอนสุขสบายบ่อยู่บ่มีบอนอยู่ เลยมันอยู่บอนอย่างว่า
เอ้ยปกติเอ้ยทำอาหารเกลืออยู่มีช่วงนี้แหละที่สถานที่ที่ทำอาหารยังไม่พร้อม
ช่วงนี้มา3 ปีแล้ว
2 ปี เอ้ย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 ตัว
โอ้ปลาแรดปลาแรดปลาแรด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 อะไรวะเนี่ย
โอ้ ยตัวนี้จะไม่ได้ปล่อยไปบ่
ปล่อยซะ ปล่อยซะจะไปบอกหมู่เด้อไปบอกปลาแรดมากินเด้อ
<laughs>
สบายสบายบรรยากาศ ลมพัดวีวีนั่งตกปลาโอ้โห หาความสุขที่ไหน จะได้อะไรสักที
ถ้าตอนแรงๆเนาะ
ถ้ามันไม่มี
ตอนเย็นๆเขาตกปลาได้ไหม
เราก็ควรไขว่คว้ามัน ไม่นะ
4-5 โมงเย็นอย่างเงี้ยตกปลาแล้วเอามาเผากินเป็นมื้อเย็นไง อันนี้เราหามื้อเที่ยงก่อน อ้าวทำไมไม่ไปกระเด็นไปเลยอะตอย
มันเป็นแผน
มันเป็นแผน ไม่ใช่เบ็ดไอ้โรดไม่ดีใช่ไหม
โอ้มันบ่หนัก มันมีแต่นั่นดิ
เออแล้วทำไมคุณไม่เอาตุ้มใส่
ใส่ก็ได้ตกอยู่นี่จังไหนมันก็ได้กิน
เหรอ
นี่เห็นบ่นี่ โอ
โอ้ตัวนี้เริ่มให้ญ่ขึ้นอยู่นะไหนๆยกมาให้ได้ดูอ้าว
ตกไหมเฮา ไม่ยอม มันมีหลายอยู่
อุ้ยอุ้ยระวัง เอ้มาแล้วอาหารอันโอชาให้พี่ตะขอพี่
ไม่ยัง
ตะขอห้อยตรงนี้ จมไปแล้ว โยนเลยนะตรงนี้นะ
ไอ้วันคุณเอาตะขอมาทำไม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาใหม่ก็ได้
ผมร้อนผมร้อนผมจะอยู่ใน
มามามา ทำไมไม่มีปลาหลงกลเราเลย
หาซอสแนมมึงปลาแรดก่อน
ฮะ
หาซอสแนมมึงปลาแรดก่อน
มิดอยู่ ทำไมปลาพี่ไม่มากินอ่ะ
ปลาไอ้วันบ่ฮู้ทำมาหากินเนาะ
อุ้ยปลาแรดน้อยปลาแรดน้อยมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ปลากระเดิดที่บ่
เอาเหรอไม่ใช่ปลาแรดน้อยเหรอ
เดิดน้อยปลากระเดิด
มีจุดที่หางอ่ะจุดดำๆที่หางอ่ะ
กระเดิด
เหรอ อืมซูมสิซูมสิ
ปลาบ่ซั่น
แดงอะ นี่ปลาแรดหรือเปล่าปลาแรดหรือปลาอะไรเนี่ยเห็นไหมแดงๆนี่หัวแดงๆนี่
ไม่ใช่
ทำไมมีแต่ปลานิลมากินอ่ะไม่มีปลาแรดมากินเลย เหมือนปลาแรดพี่หายไปไหนหมด นั่นอันนั้นปลากระเดิดหรือปลาแรดตัวเห็นไหมนะหัวส้มๆนะ
กระเดิดกระเดิด
นั่นเหรอกระเดิดเหรอ อ๋อมันมาได้ไงอ่ะพี่ไม่เคยซื้อมาปล่อยนะ ปลากระเดิดมีชื่อไหมภาษาไทยชื่ออะไร
ภาษากระเดิด
อ๋อเหรอ
โอ้โหแล้วอะไรเอิ้น
หัวส้มๆนะ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่เรา ขั้นไส้เดือนเราถึงขั้นต้องไป หลอกลวงให้มันอยู่กับแหนแดงเลยเหรอจริงๆไส้เดือนนี่มันเป็นอาหารอันโอชาของปลาอยู่นะ
เดือน
ฮะ
ไปเดือนล่อปลา
อ่ะโอ้ยมันเมินอ่ะ เราต้องเอาไว้ข้างๆตาไหมให้มันมองเห็นนะ นั่นน่ะเห็นแล้ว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  เห็นแล้ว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 งับไหมงับไหม อ้าวเมินน่ะอุ้ยยา เอาอ้าวอ้าว ก็ได้ใหญ่อยู่นะตัว นี่เราเล่นตกปลาผิวน้ำกันอย่างนี้เลยเหรอ
บ่ขึ้น
วู เสียงอะไร โอ้โหมันหนักจนสวิงพังเลยเหรอเบ็ดพังเลยเหรอ ไหนละปลาเรา เงี้ยวเงี้ยว โอ้โห
ตัวใหญ่อยู่
เออใหญ่มากอะแล้วก็ดูดิดูตัวเองจับดิ ล้นมืออะ เงี้ยวไหน ใหญ่ต่างเพื่อนไหม
คือกัน ไส้เดียวกันเบิด
มันเยอะแล้วนะเราทำอะไรกินบ้างนี่วันนี้
หาปลาแรดปลาหนึ่งก่อน
ถ้าเราได้ปลาแรดเราจะปล่อยทั้งหมดใช่ไหม ไหนไหนไหน โอเคเดี๋ยวไปรอลุ้นต่อ
เซียนหาปลาย่านบ่ได้กินปลาว่าซานสิให้ตึกมองโอ้ย ยามเกลียดกันเกินไปละ
แห
ไป
โอเคไป เหลือจาก ให้ปลาเนาะ
ไม่กันยานบ่
ไม่
คือบุยาน
เมื่อก่อนก็ย่านอยู่เดี๋ยวนี้
ก็ฉันเป็นเกษตรกรนี่
ใช่ โยนขึ้นไปตรงนี้ต่อโยนขึ้นมาบนนี้บนโฟมนี่
ไอ้รถเราขี้เดียนใช่มันวะนี่
ใช่ โยนขึ้นมาบนโฟมเดี๋ยวมันจะได้ลากไปกิน โอ้ยโฟมโฟม โฟมโฟม เออ เดี๋ยวเขาดูมันจะมาลากไป เอากบมันไม่มากินเลยตัว
มันเบื่อละ เบิ่งอาหารมันเต็มเลย
แต่ไอ้รถแอบมาเกลือมาแล้วพี่ว่าเลยไม่สนใจไส้เดือนเลยปกติมัน
แอบอยู่ในกระเบื้องเม็ดดู
<laughs> เทหมดรถเทหมดคู่เลย
เป็นขี้ดินเด้
ไม่เป็นไร เออ ไป ไปเราไปอย่างอื่นกันดีกว่า กบเรามันจะหยิงยิงจักหน่อย ล้างปลาทีนี้โอ้มันมืดอะตัวเออได้ละ
สุดยอด
โอเคสำเร็จแล้วตัวที่หนึ่งเราจะปล่อยให้คุณประกัน สู้กับปลาต่อไป
โอเค
โอเค see you เหรอคะ
หูกันทรงมันที่แซ่บ
ที่คุณใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดเข้าไปเนี่ย
ทรงมันที่แซ่บกันเลยใส่ เดี๋ยวทอดเทละสองตัวถ้ามันตีเต็มหม้อเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าทอดขานี่มันต้องให้มันกรอบกรอบกรุบกรุบนะครับผม
ใช่นะครับ ให้ละลายในปากเลยนะจ๊ะ
ฮะ
ให้ละลายในปากเลยนะกระดูกมันอะ
ต้มบ่ ต้มบ่บอกล่ะ
ไม่ทอดอีกแล้วกินกับ ส้มตำของเราโอ้ เนื้อปลาชิ้นบักใหญ่ตัว
โอเค
พอลงกระทะทอดแล้วนั่น
ฝากไว้ก่อนมาเบิ้งนี้เบิ้งนี่
อะไรคะ ซิดข้าวเหนียว อะไร อะไรอ่ะ โอ้
ไม่อยาก
นึกว่าไข่อะไรนะล้างรัง
โมเมน
อ๋อเมนูของคุณประกันนะคะ
แต่วันบ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อแต่บ่เฮ็ดอยู่ที่
ไม่เคยเลย ไม่เคยเลย
บ่เคยกินเลยบ่เคยเฮ็ด
ไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยกินด้วย
แม่นแต่บ่
บ้านเอ้ยนึ่งอยู่ในซึ้งนะไม่ได้นึ่งในหวดแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็อาจจะปรุงไม่เหมือนกันเพราะพี่ไม่ได้ดูโตยเลยว่าโตยทำอะไรบ้าง
มันเป็นตะเกียวจะนัวหรอบ่
อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปรอชิมเลยเนาะถ้ากันเนาะ
จัดไป
ไม่มีอะไรละตี้นะ
เดี๋ยวอีตันจะตำเจียวก่อน
โอเคครับ
มาเลือกปลาที่มีซีนหลายที่สุดละ ตัวนี้เลย
คัดใส่แล้วแม่นบ่
แม่นละตัวนี้มันกินอะนะในแดงลาย แซ่บที่สุดเลยเว้ยข้าวแซ่บวันนี้โดนละหิวข้าวแห้ง
หน้าเหลืองเบิด <laughs> ไปสิดเบ็ดโดนหลายหน้าเหลืองเบิด
ไอ้วันบ่กินอะไรข้างทาง
สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ สิ่งที่คิดคือปลาราดพริกไหนล่ะเนื้อปลาตัวหายไปไหนแล้ว
หายไปไหนแล้วจ้ะ
อยากอายเพิ่นเด้อยู่แต่หัว
ไม่พอ
เอาเนื้อไม่ไปลาบบ่
ว่าจะทำล่อยเนื้อปลามาทอดแล้วทำปลาอะไรนะ
ปลาราดพริก
ปลาราดพริก แล่ได้ตัวหนึ่งเสร็จ เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเป็นอะไรนะทอดปลากินกับส้มตำซะ
เนื้อแต่บริเนื้อไอ้โลดนะ
เห็นแต่ก้างมัน
เลยแบบยกเลิกซะยกเลิกซะเมนูนี้
เอ้ยก็สิเอาเนื้อมาแล่ต้องเอาปลาบึกขึ้นมา
เป็นเมนู ปลาบึกมั้นะ
เออ
ไอ้วันกินไข่นี่ลองเบิ่งไหม
ปลาราดก็ได้ นี่ปลาที่แล่ออกมาเห็นไหมกรอบ หาปลาไม่เห็นแต่หาก้างปลาเห็น
ไอ้ก็กินบ่นี่ ไอ้จอย
พี่จอยกิน
ไข่ข้างหังเหม็นๆนิดนึงเลย แท้ บ่เหม็นบ่เหม็นบ่นัวเด้
โอ้ยังมักก็ผู้เฒ่าข้างนอกโต เฮ็ดได้ผู้เฒ่าก็มักกิน
ลองชิมมึงรสอันนี้บ่เป็นหยังอันนี้แต่อันนี้มันสิเหม็นๆนิดนึง
ยังจะทำให้ไข่หลาดเราเป็นยัง
รสชาติแตกต่างกันเลย
เป็นยังไงไข่ราด
แซ่บบ่มินนี่
ไข่หลาดมันอยากแข็งๆเนี่ยนะ
บ่
บ่เหม็นมันจะมีรสชาตินัวๆเลย
มัน อัน
มา
มันหวนมันอยากเน่านะครับมันไข่
โอ้ยลอยโตบ่ฮอดกินดอกเฮ็ดขอไก่แล้ว
เพราะว่า เน่าๆแหละแซ่บเพิ่นว่าเด้บ่เน่าบ่แซ่บไอ้หวน
จะถึงนัวใช่ไหม
นะ นัวอีหลี
ฝีมือส้มตำเชฟโต่ย ตำแบบไม่มีเครื่องอะไรก็ยังอร่อยอ่ะมาดู
ทำอิดว่าสิอันเฮ็ดปลาราดพริกเอาไปเอามา โอ้เลยเนื้อบ่ได้ก็เลยเอามาเฮ็ดส้มตำแล้วครับน้ำตาลปี๊บบักหลายๆก็เลยรสชาติเพี้ยนๆหน่อยนึงสุดดิ กินมาเด้อไอ้บันน่ะ เออ
เดี๋ยวไปซื้อขนมจีนมากินด้วยก็หมดโอ้เอ้ย
โอ้ยมื้อนี้ก็มื้อแลงต่ออีก
มาดูนี่มาดูถ่ายส้มตำโต่ยใกล้ๆหรือยัง
มื้อแลงบ่เบิดก็
ส้มตำฝีมือเชฟโต่ยเนี่ย
มื้อแลงบ่เบิดก็กินอีกมื้ออื่น
เฮ้ยไม่หมด
ไข่เน่าพอ
มาเอารถมากิน
กินล้าพอละ
เดี๋ยวเอารถสิหิว
โอ้ยไอ้กินนี่ไม่แห้งละ
โอ้โหซูมให้ซูมไปเลยนะ อิ่มใจ
ของก็เฮ็ดมาให้สู้
เอารถไปอิ่มลงมา
มื้อแนวกินในสวน
แอบกินขนมเราเดี๋ยว
ทดสอบรถเรียบร้อย
แม่ล่ะบ่แม่นอันมีสองห่ออันหายแล้วอ่ะยังติ
บ่
คือกินบะแล้วซั่นดอก เนาะทุกคน เฮาก็สิมานั่งกินข้าว ซิวๆกับบรรยากาศที่หิวโหย จักสิซิวฮู้บ่ซิวฮู้ ฮ่า
เร็ว ต้องมองตรงนี้นะนี่มองกล้อง
กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวนี้ก็ อยากนอนละบัดนี้ สิได้
ถึงเวลาแล้ว
โกทูบรรทมแล้วเด้อ
เขาเรียกว่าไปเข้าเฝ้าพระอินทร์
เดี๋ยวใดก็เทซะ ก็เป็นคลิปที่เฮาไปถ่ายบรรยากาศเนาะ
ง่ายๆเนาะ
ง่ายๆบ่ได้เสียเงินหากินในนี่ล่ะ
หากินในหนอง
ผักบ่มีก็ยามันพอใส่ซ้ำที่ใส่ได้ก็กินไปก็อิ่มเซ้ย
อิ่มจนง่วงจนจะงอยใช่ไหมงอยค่ะ
สิโง่ยแล้วนี่สิโง่ยแล้วนี่อยากรับแฮงแล้วนี่นะ อ่ะขอตัวลาทุกคนไปก่อนซะเนาะ
โอเค จ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้ออย่าลืมฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อไปในเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี
สวัสดีค่ะ